ตอนนี้ทีมงานก็กำลังเตรียมตัวลงเรือนะ เตรียมตัวลงเรือพร้อมแล้ว ประกอบไปด้วย คุณ คุณมอมมี่จิรังดาทักทายผู้ท่านผู้ชมทางบ้านนิดหนึ่งนะครับ วันนี้จะพาไปไหนนะครับ
ดำน้ำเกาะแสมสารค่ะ
ดำน้ำเกาะแสมสารเราเคยรีวิวกับเพื่อนเพื่อนเพื่อนตุ๊กมาแล้ว ว่ามันสวย วันนี้ก็เลยนำทีมด้วยแม่ทีม สวัสดีค่ะ พี่พี่อ้นนะพี่อ้นจะพา
มากค่ะขอบคุณ
อ่าพวก พี่อ้นจะพาไปดำน้ำ ครับ เดี๋ยวจะไป ไปกับไกด์นะครับ สวัสดีครับอ่าเราตอนนี้เราก็มาถึงท่าเรือ บ้านแม่บังอร เราจะนำทุกท่านไปดำน้ำดูปะการัง ดูปลานีโม่นะที่สวยงามอ่าเดี๋ยวจะนำภาพสวยๆมาฝากท่านผู้ชม นะครับผมอ่าเดี๋ยวสักครู่ตอนนี้กำลังอ่าเตรียมเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่นะครับเดี๋ยวจะออก ออกเรือนะ น้องแม็กซ์นะคนที่จะนำพาเราไป ดูปลาปะการังปลานีโม่แล้วก็ถ่ายรูปสวยๆมาฝากกัน
ได้อยู่นะ
ตอนนี้เราก็กำลัง เดินไปขึ้นเรือ นะฮะ ที่ ที่ท่าเรืออะไรนะ บ้าน บ้านแม่บางออน <laughs> บางออนหัวนันหรือเปล่าไม่รู้นะ เรือที่เราจะโดยสารไปวันนี้ กำลังเตรียมของขึ้นเรือมีน้ำแข็งไหม
ขวาเลยโยนขวาเลย
ตอนนี้เรากำลังนำเรือออกไปข้างนอกนะครับ เดินทางไปยังเกาะ ที่เรามองเห็นอยู่ไกลๆนะครับ ตอนนี้เราออกไปแล้วครับ เปล่าดึงลูกลอยขึ้น ตอนนี้เรือประมงนะจอดรอเทียบท่า รอออก เรามุ่งหน้าสู่เกาะ